ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำอยู่รอตรงนี้สักวันมันคงเป็นเพียงฝันลอยลอย
สนับสนุนโดย
มือในตัวเราลอย
7-Eleven
จนสุดปลายฝันสุดยอดคือใครในโลกได้รู้ว่าอยู่นี่
เดินดีๆจุน
ค่อยๆเลี้ยวโค้งนะจุ๊บโค้งนะ
สาดโค้งมาเลยสาดโค้งมา
เฮ้ย
เฮ้ยจุนจับ
พี่ยอดจ๋า
ตาเป็นไรวะจุน
แย่แล้ว
อุบัติเหตุว่ะ หมอบอกว่ามันอาจจะตาบอด
จุนตาบอดนะ เสียงดังทำไมวะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยจุนเดี๋ยวพวกฉันไม่ปล่อยให้แกเดินคนเดียวหรอกเว้ย
ใช่จุ๊ เพราะว่าถ้าแกเป็นคนตาบอดเนี่ยแกจะเป็นคนตาบอดที่เล่นกีตาร์ที่เก่งที่สุดในประเทศ
เฮ้ย มีคนตาบอดมาด้วยเหรอจุน ท่าทางจะมาปล่อยของอ่ะ
ผู้ชายเล่นกีตาร์ผู้หญิงร้องเพลง แต่ดูท่าทางแล้วไม่เท่าไหร่อ่ะงั้น
เชเอมพูดถูกใจมากเลยนะ ใช่แล้วจุน อย่างน้อยเลยเอ็งเนี่ยก็ร้องดีนะก็ได้ดีกว่าคนตาบอดตั้งเยอะเชื่อพี่ดิวะมาเนี่ยทุบทีหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่ครับพี่ครับ
พ่อเจ้าแม่เจ้า
นี่มันเทพชัดๆเลยครับพี่
โอ้ พวกก็เปล่า ถ้าเทพจริงอ่ะ ต้องเล่นได้หลายแนวดี พี่คะ
ค่ะ
ขอเพลงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวโอ้ยยากยาก
ของดูยากเยอะแหละ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึง วันที่ ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้ วันว่างเปล่าเหงาจิตใจ คิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ขนลุกเลยสุดยอดมากเลยฮะ ไม่เท่าไหร่ว่ะเฮ้ย ถ้าเจ๊แน่จริงอ่ะ แนวอื่นเล่นได้ไหมเจ๊
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยเธออยากได้ของที่สูงยังไงจะขอลองดูสักที ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน โอ้ ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ลูกทุ่งอ่ะ
เมื่อสุริยนต์ สนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึง ท้องทุ่งนา
วิกฤตเป็นโอกาส
สักครั้ง บ้านที่นี้
คิดออกแล้ว
คงคอยหวัง
พี่ยอดคุยกับใครอ่ะ
เมื่อไร จะกลับบ้านนะ
ฉันไม่ไป
โหไปด้วยกันเลยนะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ไปไงนายไม่เข้าใจเหรอ
ขอร้องล่ะไปที่ร้านมั่นใจด้วยกันแป๊บเดียวก็ยังดี
ฉันไม่อยากไปไหนทั้งนั้น
แล้วทำไมไม่ไปเราเจอมัวนั่งเศร้าอยู่ที่บ้านแบบนี้เหรอ
ก็ฉันกำลังเฮิร์ตอ่ะนายไม่เข้าใจหรือไง พยายามแทบตายอ่ะสุดท้ายมันก็ไปไม่ถึงไหน
ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อคำว่าที่สุดโลกนี้ไม่มีคำว่าที่สุด มันมีแต่คำว่าได้อีกต้องทำได้อีก
แต่ถ้าไม่มีพรสวรรค์อ่ะมันก็ไปไม่ถึงไหนหรอก
เลิกพูดเรื่องพรสวรรค์สักทีได้ไหม นี่ โบ
วันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนจนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตเตรียมหัวใจความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต
เสียดายเลยนะ
เมื่อมีเข้ามาก็มีลาไป
โบมาด้วยนี่ผมได้กำลังใจไปอีกเยอะเลย
มีสุขสมมีผิดหวัง
เพราะนะ
รักหรือหวั่นไหวเกิดขึ้นได้ทุกวัน
นายว่าคนตาบอดทุกคนน่ะเขามีพรสวรรค์มากกว่าคนตาดีหรือเปล่า
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน
เพราะว่า
ตามความคิดสติเราให้ทัน
ความตั้งใจและความพยายามเนี่ยสำคัญที่สุด
อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
ไม่ใช่พรสวรรค์
และทำสิ่งนั้นให้ดี
สุดยอด
ที่สุด
ขอบใจมากนะ
เอาเฮ้ย นี่ท้อจะไปบ้านแล้วเหรอฮะไอ้จุน ยิ้มทำไมวะ
ใช่ครับพี่ผมต้องเรียนรู้และยอมรับมันให้ได้
รู้จะบุก
ให้ได้อย่างนี้สินะจุน
อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
เฮ้ยไอ้ตาเอ็งแน่ใจเหรอว่าหมอเขาให้เปิดตาจุนวันเนี้ย
แน่สิครับนะวันนี้แหละครับผม
มา ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบลืมตานะเฮ้ยช้าๆช้าๆนะทำไม่แรง อย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งลืม เอาถือไว้มันดิเอามา จะยื่นหน้ามาทำไม
แว่นไอ้จุนนะ
ช้าๆนะช้าๆนะ อย่าเพิ่งลืมนะ ค่อยๆลืมนะบอกให้ลืมก็ลืม อ้าว ลืมตา
เฮ้ยจุนแกเห็นอะไรปะวะ ผมเห็นแล้ว
ดีใจจริงๆเว้ยเฮ้ยไอ้จุนเอ็งนี่มันโชคดีจริงๆนะเว้ย ที่ตาเองน่ะไม่บอด
นั่นน่ะสิ
นี่ว่าแต่ว่าเอ็งเห็นเนี่ยเอ็งเห็นอะไรบ้างบอกนะดิ
ผมเห็น
เห็นอะไร
ผมเห็น
เห็นอะไร
สุดที่รักของผม
แหมนี่มันขี้เล่นจริงๆเลยแหมพอเห็นปั๊บก็อำนะเลย ตายเลยตายเลย
ลักษณะ น้ำมันพายจะออกฤทธิ์แล้วล่ะ
เป๊ะเลยหยอกหยอกน้ำมันพรายของจริงนี่หว่า น้ำมันพายน้ำมันเฮ้ยเฮ้ย นี่นะนะเว้ยนี่นะหนอกนะเว้ยเฮ้ยนะหนอกนะหนอกจำนี่ท่องไว้นะหนอกนะหนอกนะนะนะ
นะนะนะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยคนจะอยู่เฉยทำไมรีบเราเข้าสิ
รีบช่วยน้าหนอเหรอพี่
ไอ้ฟ้าดนตรี
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยน้ำก่อนเฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าจุนไอ้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอนะด้วยเปิดประตูเปิดประตูเนี่ยโอ้โห ไอ้ทวินเอาเพลงฮิตของแกมาประชันกับเพลงฉ่อยของฉันกล้าหรือเปล่า
ทวินจัด ครับ
สุดยอด
แลบไปแลบมาฟังไม่เข้าใจ
ทำไมถึงได้ตีพอขนาดนี้
ฉันก็คิดว่าถ้าเกิดว่าโปหายไปฉันจะอยู่ยังไง
นาย
ชีวิตเป็นดังบทละคร ที่ยอมให้ใจเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียนไม่ยอมให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไกลจะฟ้าจะฝ่าฟันไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน เป็นแต่วันนี้ นี่คือ ชีวิตลิขิตของเรา ไม่ยอมให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไกลจะฟ้าจะฝ่าฟันไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ไปและฝัน นี่คือ ชีวิตลิขิตของเรา ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา